ครับสมมติว่ามีคนสนใจนะ อยากให้ปลูกต้นไม้แบบน้องเดมั้งก็คือไม่ใช่ไม้เศรษฐกิจก็คือเป็นป่าแบบน้องเดให้มีความหลากหลายด้านพันธุกรรมเนี่ย
กับ
น้องเดมีคำแนะนำไหมได้มั้งกับแนะนำว่าต้องเริ่มต้นพันธุ์ปลูกพันธุ์ปลูก แล้วก็ต้องห้าพันไม้พันธุ์ปลูกวิธีการปลูกได้ไหมเนี่ยครับเพราะว่าผมเองก็
อ๋อครับ
ยังต้องศึกษาจากน้องเดอีกมาก
อ๋อ ครับจริงๆไม้นี่คือเราจะต้องอิงธรรมชาตินะครับหลักๆพื้นที่แต่ละที่เหมือนของเราแต่ละที่
ก็คือไอ้นึกถึงป่าไว้ก่อนใช่ไหมเนาะ
มัน ครับคือเราจินตนาการออกมาให้เป็นแล้วให้เราสืบจับเบื้องต้น ที่ผ่านมาว่าประวัติตรงเนี้ยมันเคยมีไม้อะไรขึ้น
อ่า
เช่นตรงหมาของบ้านปีกล้วยมันเคยมีไม้ประโยมไม้โพสมมุตินะผมก็ไม่รู้ไม้เขียมอันนี้สมมุติ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
กับแสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นมันจะเหมาะกับไม้พวกนี้แน่นอน
ครับทำ
เพียงแต่วันนี้ เราอาจจะ ปลูก ต้นเล็กเนี้ย ก็เราอาจจะต้องประคองมันในเรื่องของการดูแลเพิ่มสักนิดนึงเรื่อยๆปลูกตรง3 ปีหลังจากนั้นครับหลังๆนั้นก็คือมันจะปรับของมันได้คือเทวดามันช่วยเลี้ยงเอง
ช่วงเด็กช่วงเด็ก ครับ
เหมือนไม้มีระเต็บหนึ่งระเต็บสองระเต็บสามอันนี้ครับระเต็บหนึ่งบางคนว่าปันปลือ ผมก็อยากแนะนำว่าเอาเป็นไม้ที่ประเภทจบ ทุนเดชหรือไม้ประธานไม้บึกน้ำครับ
ครับ
ซึ่งระเต็บสองกับไม้ประเภทจบเร่งรำเลยก็คือเราจะต้องเอามาเทมอีกครั้งนึงซึ่งระเต็บตามกับประเภทไม้เลื่อยโบหยดเกลี้ยงโบทะมุนเปลยโบอ้วปะเนี่ยครับ
อืม ครับ
ก็โบนี้มันจะไม่ค่อยทนแดด
ครับ
ซึ่งบอกว่ามันมีผีเลี้ยงมันก็คือเติบโตได้ดี
ครับ
ครับซึ่งที่นี่ตีเปียตีกวนตีเองก็เราต้องเล่เหลา
ต้องเลยถ้าปรับพื้นที่ด้วยนะ
ใช่ถ้าว่าตีน้ำเราต้องจ่ายประเภทไม้ที่ว่าเราต้องอิงธรรมชาติคือชบน้ำเจนดีโป้งลำเป็น
จอบน้ำ ครับ
โม่น้ำไม้ว่า อะไรแบบนี้ครับถ้าปกติดินถ้าปรับไม่ดี
อืม จิกนมจิกนมจบกันไหมน้องเด็ก
จิกนุ่มก็ได้อยู่ครับได้ ซึ่งถ้าว่าปกติเหมือนว่าถ้าปรับหน้าดินไม่ค่อยดีมีหินหมาคาดเกรนน้ำเยอะนี่ต้องเอาประเภทไม้โบ้ถุงควาแบบนี้ครับ
อืม
ถ้าเด็ดเยอะตีไม่เปีย ก็หมายถ้าเป็นไม้เศรษฐกิจก็โบ้ไม้ซัก
อืม
มะฮอกกานีได้แบบนี้ครับได้อยู่ถุงกวานี่มันขึ้นได้ตีดินถ้าปรับเสียถ้าปรับเสื่อมก็คือขึ้นอยู่
อืม ก็คือเราต้องเล่ธรรมชาติของไม้นั้นๆใช่ไหม
ครับ
ว่ามันจอบอยู่เตแบบไหนอยู่กันปืนนะ
ครับ ครับซึ่งทีนี้ถ้าหมอ ส่วนใหญ่คนที่ว่าเขามาซื้อไม้เขาอาจจะคิดว่า
ปลูกพืชก็ได้
ซื้อแล้วเอาไปคำว่าไม้ขึ้นปี
ครับใช่ใช่
ครับมันไม่ปีครับหรือปีแต่ว่ามันเสียเวลาในเวลาปั้นไปก็คือมันจะเสียเวลาครับ
ใช่ใช่
เจ้าของที่มาซื้อไม้ไปเองแต่คนที่ว่าขายไม้มันผมยกตัวอย่างว่ามีกล้าไม้แบ่งปันเนี้ย
ครับ ครับ
เมื่อก็มาแบ่งปันไปแล้วก็ไอ้เบียร์มันก็คือสำหรับไล่คนมันจบแต่ผมไม่จ่ายครับ
เซ็ตกัน อืม
ผมยังต้องสั่งโตว่า มีรายการตูมาตาม
ครับ
แล้วก็ก้องฐานตีบันปลือ
ครับ
เมื่อโนหมายทรักไปปลูในว่างอกยางหรือว่าไปปลูตีหน้านี่ไม่ได้พ้นพี่ก้อยเพราะว่าทรักมันจะนึ่งน้ำเจมันหนาว
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ถ้าตีโรโมมันไม่ตายแต่มันไม่โต
ครับ
ปีบ้านไปก็ต้นเต่าของมือกิ้วหรือว่าต้นเต่าว่าไม่ตีนอยู่แบบนี้ครับ เน่ย
น้องีเดรับไปปลูกด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าคนที่ว่าเขาไม่มีความรู้หรือไม่มีความเข้าใจเรื่องไม้นะ
อ๋อใช่ ใช่ครับผมรับปลูกไอ้เรียบร้อย
ตั้งแต่ปักหมก
ตั้งแต่ไปอินทปับตีปักหมบ
ออกแบบ
ออกแบบแล้วก็ไกลเขถึงเราพยายามปลูกให้หลากหลายสายพันธุ์สลับโทษกันเพื่อให้มันเป็น
อืมอืม
ต่างก็เรียกว่ามันกินอาหารต่างใบ
ครับครับ
เหมือนว่าเทียโจใบมันล้นแต่ว่าจิกนุ่มมันกิน
อืมอืม
พอใบจิกนุ่มล้นนั้น ลุ่มพอมันกินได้แบบนี้ครับมันจะกินไม่มันไม่กินขี้เองคือเราเล่งอายไปนั้นครับ
อืม สำคัญก็คือ ถ้าป่าพื้นที่เราต้องดูด้วยว่ามันเหมาะกับไม้ไหมตรงนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
มันบางช่วงในตีพื้นเดียวกันเนี่ยบางแห่งมันเป็น
อืมใช่
เนินนะบางแห่งมันเป็นตีลุม
บางเองน้ำกั้ง
ผมเห็นของผมบางทีมันหลุมน้ำกั้งเนี่ย
ครับครับอันนี้
ก็ ต้องให้น้องดีไปดูให้แล้วก็ไปออกแบบให้อีกทีครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าไม้บางชนิดเราก็ไม่จะรู้จักเลยพูดตรง
ใช่ ซึ่งเราพยายามอิงธรรมชาติก็คือมันผมนี่พอว่าหรือมีพี่เลี้ยงโรโมมีไม้หรือมันเติบโตพอสมควรผมก็จะ มีว่านั่งจางขึ้นไปมัดไว้เผื่อเป็นธรรมชาติมันเป็นรังทัดเลยต่อไปรังนู่รังนกรังอะไรได้ครับอันนี้ถึงอ่ะโบกาล่วงโบกล้วยไม้ไล่ได้พันเนี้ยเราก็จะไหวได้เลยพี่ก้อย
ๆอ่า อ่า ซัดไปมาทำรัง ครับอืม
ถึงมันจะเอื้อกันหมดถึงขยายพันธุ์ด้วยนะ
อืม
หมูเนี้ยมันจะตั้งแต่พอมีโดมีหลูเลยมันจะกุงไปติดอยู่ตามตาไม้ตุ้มไม้ที่นาต้นเป็นเคลยได้แบบนี้มันก็จะเตะหลูออกมานี่ก็ผมก็มีเยอะเลยนะ
ครับ ครับครับ
มีเยอะอยู่เลยครับปล่อยเล่นมันจะเคี่ยวขึ้นมาเป็นกล้วยไม้อยู่เองเลยครับ นั่นเลยครับ
อืม บางทีนอกมาอยู่มันก็ขาบมามั่งตรงนี้นะป้ามามั่งนะ
ใช่ครับ ใช่อันคือมันมาจะช่วยปลูก
กินมาขี้
ครับมาช่วยปลูก
ก็เรียกว่ามาเล็ดพันธุ์ธรรมชาติ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็น้องเดชผมดูแล้วมันเป็นธรรมชาติมากก็คือมันไอ้ต่ำๆเลยก็มีตุ้งๆเลยก็มีนะ
ครับ
น่าสนใจสำหรับท่านใดที่ว่าคิดว่าตัวเองยังไม่มีความรู้พอ หรือว่าไม่เข้าใจเรื่องต้นไม้พอ
ครับ
ก็น่าที่ให้น้องเดไปออกแบบให้ดีกว่าผมว่านะ
ครับแบ่งปันกันผมก็ไม่ใช่ว่ารู้ทั้งเพครับแต่ว่าวันนี้เรารู้อิดหมาหน่อยหรือบันปรือก็มันอยู่ที่ว่าวันนี้เรามีเวลาหรือว่าเปิดใจแบบรับฟังเหตุผลกันปรึกษากันไหมแบบนั้นนี่พี่ก้อย
ครับ ครับครับ
ครับแต่จริงๆแล้วมัน ผมเองกันกับตามว่า ส่วนผมมีเยอะกันครับไม่ใช่ว่าผมโบแต่ว่าผมใจอย่างต้อง ลงมาทำตรงนี้ครับเพราะว่าผมเป็นดูคนที่เขามีใจแต่ว่าเขาไม่มีความเข้าใจหรือเขาไม่ ก็ไม่มีเวลาแต่ว่าก็มีใจเราก็
ครับ
อาตาแต่ว่าช่วยให้มันเกิดที่เขียวให้กับแผ่นดินนี้เพิ่มขึ้นเลยครับ
ครับ มันทำจาก ความรู้สึกที่เกิดจากจิตวิญญาณนะ
ครับ
จากการปลูกบ่มเพาะมาจากเด็กๆที่เราอยู่ในป่านะ
ครับ
ครับ
ผมไปโผล่ตัวแม่นี่พี่ก็
ครับ
โกลันตาผมไปนั่นโรงพยาบาลลำทับติดกับโรงพยาบาลเลยตามที่ว่ารายตอนของคุณเชนนะ
ครับ
พื้นที่ของถมลำทับติดกับวัดของถม ในเมือง
ครับ
กลางสนามบินด้วยผมโปรประมาณผมว่าถ้านับรายอันก็ไม่น้อยกว่า ผมว่าใน4-5 ปีที่ผ่านมานี่ผมว่าไม่น้อยกว่า500รายรวมของสมาชิกเลยได้พ้นถูกเจ้าเลยถูกแปลงครับ
ครับครับ
สามารถไปคุยกับเจ้าของเองได้เลย
ไปเจอไปตามได้
ครับใช่
ครับครับสุดท้ายนี้ก็ อยากฝาก ท่านว่าถ้าสนใจที่จะ อนุรักษ์พันธุ์ไม้ พื้นถิ่นก็คือเป็นไม้แปลกไม้ที่สูญพันธุ์ไปแล้วหรือว่าอยากเหมือนไม้เส้าดำไม้เสียดจอไม้
ครับ คุณไม้พญาไม้
คุ้นไม้ปะยาไม้หลายๆอย่างนี้ก็
ครับ
มาดูได้ที่บ้านน้องเดนะครับมีเก็บไว้แล้วก็รักษาไว้แล้วก็ส่งต่อ
ครับ
ให้กับ คนที่สนใจที่จะไปปลูกเหมือนกับเป็นการขยายหรือการเป็นการรักษานะครับ
ครับ
ก็เชิญท่านลองปรึกษากับน้องเดโดยตรงได้เลยนะครับผมก็ เพิ่งมาพบมาเห็นแล้วก็เพิ่งรับรู้ จากบ้านน้องเดนี่แหละแล้วก็คิดว่าจะ นำไปใช้ นำไปปลูกในสวนเพราะว่าผมเองก็เมื่อก่อนปลูกไม้ก็มุ่งแต่ไม้เศรษฐกิจอย่างเดียวครับทำให้ในสวนเรามันไม่ได้ร่มเย็นมันรู้สึกว่ามันร้อนๆ ปีนี้ก็ต้องให้น้องเดไปออกแบบ แล้วก็จัดการ
ครับผมได้ครับ
ลงไม้ให้ไหมเป็นการลงไม้ที่ว่าให้มันเข้ากับพื้นที่ของผมเอง ครับก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับก็จบแค่นี้นะครับ
ครับ ก็สวัสดีไปโดยเวลาตอนนี้ก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกับผมด้วยความเคารพ
ครับ ครับ
ดีครับ